คนนี้เป็นลูกสะใภ้ นี่เป็นลูกสะใภ้นะ เมื่อกี้ลูกชายนี่ลูกสะใภ้ ครอบครัวเดียวกัน ก็สมาคีกันลงไปอบายเป็นทีม นี่ลูกสะใภ้ ไปดูสิสิ่งที่เขาทำ ขโมยกินเนื้อที่เก็บเอาไว้สำหรับทุกคนในครอบครัว เมื่อถูกถามก็โกหก ว่าไม่ได้กิน แล้วสาบาน เพื่อให้เขาเชื่อว่าไม่ได้กินจริงๆก็สาบานว่าถ้ากินแล้วก็ขอให้ไปเกิดเป็นเปรต เฉือนเนื้อฉีกเนื้อสันหลังของตัว กินเองไปทุกภพเลย ก็สมปรารถนา คือพอใกล้ตายใจหมอมันเห็นในภาพนี้เกิดขึ้นกับไอ้คำสาบานน่ะ อย่าเราไปสาบานใครเนี่ย ไปฟ้าผ่าตายตัวเองเลยอย่านะ ต้องให้ฉลาด มาดูอีกผู้หญิง กินคูดตัวเอง คนนี้คือภรรยา เห็นไหมบอกเขาลงไปเป็นทีม ภรรยาพ่อค้า ที่โกงแต่ช่าง ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตกินคูด แล้วมาดูบุพกรรมก็ดีกว่า คือมียาจกเนี่ยเขามาขอทานบ่อยๆ มาขออาหารขอข้าวขออะไรเนี่ย ทั้งที่ข้าวของนั้นมีเนี่ย แต่ก็โกหกว่า ไม่มี นั่นก็บอกมีนี่ท่านรวย ไม่มี ถ้ามีเนี่ยนะขอให้เราเนี่ย ไปเกิดเป็นเปรตเนี่ยไปกินคูด เป็นอาหารเถอะ ก็คือตระหนี่นะ ตระหนี่แล้วก็ไล่เขาไปด้วยนะ ไล่แล้วก็ยังสาบานอีกอย่านะ ทำไปเล่นไป มาดูอีกอันเปรตนี้เป็นเปรตที่แตกต่างจากเปรตที่ผ่านมาเรียกว่าเวมานิกเปรต ตอนกลางคืนก็จะไปเป็นอย่างนี้แหละ เขาจะถูกสุนัขดำหูด้วนกัดกิน แล้วก็จะคาบโครงกระดูกเนี่ยไปทิ้งในสระ กลางวันก็ คืนมาเป็นเทพธิดามีสมบัติก็เรียกเวมานิกเปรต เปรตที่มีวิมาน เพราะว่ามีทั้งบุญทั้งบาปอยู่ในตัวเดี๋ยวก็จะถูก สุนัขดำหูด้วนกัดกิน อย่าไปนึกว่ากัดกินอย่างนี้มันไม่เจ็บเท่าไหร่นะ แค่มันกัดแล้วไม่กินนี่ก็ยังเจ็บ บุพกรรมเขาตอนเป็นมนุษย์ คือมีอุบาสกท่านหนึ่งเนี่ย เป็นพระโสดาบัน แล้วก็มีสหายถึง500คน เป็นผู้ที่ขวนขวายในการทำความดีมาก เช่นสร้างวิหารสร้างสะพาน สร้างที่จงกรม ไปวัดปฏิบัติธรรมกับสหายเนี่ยเป็นประจำ ฝ่ายภรรยาของอุบาสกเหล่านี้ก็เป็น ผู้ที่มีความพร้อมเพรียงกัน ถือดอกไม้ของหอมไปวัด เป็นประจำเช่นกัน ให้ทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนา แต่ก็มีอยู่วันหนึ่ง เดินผ่าน กลุ่มของนักเลงเจ้าชู้ ไอ้นักเลงเจ้าชู้เนี่ยความคิดที่อยู่ในใจคือชอบเจ้าชู้ นักเลงเจ้าชู้ก็ต้องคิดเรื่องเจ้าชู้ ก็อยู่กันมาเป็นทีม พอเห็นหญิงภรรยา ของผู้มีบุญเหล่านั้นผ่านมาหญิงทั้งหมดนี้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานะ นักเลงเจ้าชู้ก็เลยพนันกันบอกเอางี้ไหม เราทดลองดูซิว่า มีศีลจริงหรือเปล่าเนี่ย ศีลเนี่ยอยู่ในระดับไหนเนี่ย ถ้าหากว่าใครชนะเอาไป1,000ไอ้ในนั้นก็บอกว่าเอาไม่เชื่อแล้ว มันมีบางคนก็บอกว่ามีศีลอีกคนบอกว่าไม่เชื่อว่าจะมีศีลถ้าใครแพ้เสีย1,000แล้วก็ มีอยู่คนหนึ่งในนั้น ลองดูเลย ถือกีตาร์บรรเลงเพลง ขับร้องไปทุกวันเลยเดินผ่านมานี่มานั่งทุกวันเลย กระดีดพิณไปร้องเพลงไปเรื่อยเลยเนี่ย ร้องไปร้องมายังไงไม่รู้ถูกช่องเขา ไปเปิดช่องเดียวกันเข้า1 ใน 500คนนั้นเกิดเคลิบเคลิ้ม เสียงเพลงและกับบางประโยค กับดวงตาพ่อหนุ่มและรูปร่างที่หล่อเหลา
อ๋อ
ของนักเลงเจ้าชู้นั่นนะ พอเคลิบเคลิ้มเข้าก็เลย พลาดท่าหนึ่งในนั้นพลาดท่า พอพลาดท่า ไอ้หนุ่มนักเลงเจ้าชู้นี่ก็ชนะ ก็ได้เงิน1,000พอได้เงิน1,000ทีนี้ ไอ้คนเสียเงินเสียการพนัน1,000นะก็เสียดายทรัพย์สิโกรธสองประการคือ โกรธเพราะว่าเสียดายทรัพย์ โกรธเพราะเอ๊ะหญิง500คนนี่ ไม่ได้มีศีลจริงๆนี่หลอกได้ เลยไปฟ้องสามีของหญิงคนนั้น สามีฟังแล้วก็ยังไม่มั่นใจ เพราะว่า เราก็เข้าวัดกันด้วยกันทั้งคู่เลย ก็เลย ไปถามยังไม่ได้ขุ่นมัวอะไรเราก็ไปถามดู พอดีไอ้แถวนั้นมันมีสุนัขหูด้วน คนละตัวกับเมื่อกี้เนี่ย ไอ้นี่อยู่ในเมืองมนุษย์ไอ้นั่นอยู่ในปรโลก ก็ถามนี่เธอเป็นอย่างที่ ไอ้นั่นมาบอกหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
เปล่า ไม่ได้เป็นเลยถ้าเป็นแล้วก็ ตายไปนี่นะ ขอให้ถูกสุนัขดำหูด้วนอย่างเนี้ย กัดฉันเลยในภพนั้นน่ะทีนี้ก็
โอ้
ฝ่ายเพื่อนๆอีก499เนี่ย ก็ไปถามภรรยาของตัวทุกคนเลยว่า เอ๊ะได้ข่าวมามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ฝ่ายภรรยาของตัวเนี่ยก็รักเพื่อน ที่พลาดพลั้งไปเนี่ยก็ปกปิด
อ๋อ
แล้วก็สาบานว่าถ้า ตัวโกหกไม่ได้พูดเรื่องจริงแหละ ขอให้เกิดไปเป็นทาสของหญิงคนนั้น หญิงคนที่ทุศีลนั่นแหละซึ่งเป็นเพื่อนดวงนั่น ในปรโลกแล้วก็ทุกชาติไปเลย และในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตาย หญิงที่พลาดพลั้งนะจ๊ะแต่ว่าบุญก็ทำกรรมก็สร้าง เขาก็พลาดพลั้งไป แต่ไอ้ตารักษาศีลเจริญภาวนาไปตายไปก็ ไปเกิดเป็นเวมานิกเปรต อยู่ที่ริมฝั่งสระ แห่งหนึ่งในหิมวัน มีวิมานและบริวารคือเหล่าเพื่อนๆที่ทยอยตายนั่นแหละ500 คนมาเป็นบริวารมาเป็นทาส แล้วก็เสวยทิพยสมบัติในเวลากลางวัน คือกลางวันเป็นเทวดา กลางคืนไปเป็นเปรตนี่เป็นเวลากลางวัน ก็มีความสุขอะไรกันดีๆพอตกกลางคืน ก็ มายืนอย่างนี้ เจอสุนัขดำหูด้วนที่เกิดขึ้นด้วยวิบากกรรม พอเจอก็ไม่ต้องคุยกันเลย กัดกินเนื้อไปเรื่อยๆนี่ก็ร้องไปเรื่อย ทรมานเหลือแต่กระดูก แล้วก็ สุนัขดำนั้นยังเอ็นดูเนี่ยมันก็ไม่ใช่เอ็นดูเรามันเป็นเรื่องของวิบากกรรมคาบเอาไปทิ้งที่สระคาบโครงกระดูกไป ในตอนกลางคืนนะ พอถึงตอนกลางวันพอโครงกระดูกจมน้ำกันนั้นน่ะ ก็กลับมาเกิดเป็นเทพธิดาใหม่ แล้วก็กลับวิมาน เป็นอย่างนี้ ตลอด700 ปี หลังจากนั้นถึงจะไปเสวยสุขอยู่ในสุคติภพด้วยบุญที่ตัวทำไว้แต่ว่าพอใจหมองว่าไอ้ภาพนั้นมันไปเกิดขึ้นตอนใกล้จะตายเนี่ยมันช่วงชิงเอาไปก่อน ให้ผลก่อน700 ปีในเมืองมนุษย์เป็นอย่างนี้ เราก็มาดู ผู้ที่ใจหมองกันต่อ ลักษณะของเปรต เปรตมีไฟแลบออกจากปาก ไหม้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ร้อนมากก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ลองดูก็ได้ลองเอาอะไรใส่ในปากนะแล้วก็พ่นพ่นพ่นไปอย่างนี้เรื่อยๆหมดสิทธิ์ร้องเลย ไหม้ตลอดทั้งวันทั้งคืน วิ่งไปเรื่อยๆเลย เราไปดูบุพกรรมของเขา เขาเป็นเศรษฐีมีฐานะดี แต่ว่าเป็นคนที่ หวงแหนทรัพย์ ตระหนี่ถี่เหนียว เมื่อมียาจกมาขอเนี่ย ไอ้จะไม่ให้ก็กลัวชาวบ้านจะนินทาเอา ก็เลยจำเป็นจะต้องให้ แต่วิธีการให้ของเขาเนี่ย ดูเอาก็แล้วกัน ให้อย่างนี้เนี่ย คือไม่ได้ให้ดีๆแบบคนที่ ใจบุญ เขาก็เอาของร้อนๆร้อนมากๆเลย เอามาให้ โดยหวังว่าผู้ที่ได้รับ เอาไปแล้วจะได้มีความทุกข์ทรมาน ตอนหลังก็จะได้ไม่ต้องมาขอกันอีก นี่ก็ทำกันอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย โอ้ไปดีกว่าตายาย ไม่ไหวบ้านนี้ เอาของร้อนๆมาให้ เนี่ยตั้งใจแกล้งเขา ทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆแหละ แล้วภาพนี้ก็มาฉายให้เห็น ไอ้ตอนใกล้จะตายใจเลยหมอง พอใจหมองก็ไปอบาย แล้วก็ค่อยกลับมาเป็นเปรตเมื่อกี้นี่แหละ ไฟแลบออกมาเลยจากปาก ดูเหมือนมีฤทธิ์นะ มีฤทธิ์ทีเดียวเดินไปแลบแลบแลบ ไม่ต้องใช้ไม้ขีดแล้วไปถึงนั่นก็แลบแลบ ติดได้เลย